สวัสดีครับพี่น้องอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า อันนี้เพื่อนแจ็คกี้ มาขายของซอยกัน ดูแลกันไปจะทางไหนเนาะเพื่อนก็มาช่วยแจ็คกี้เนาะเออ มาขายของมาขายผัดกะเพราต่างๆนานา <laughs> ได้ขายป่ะล่ะเออก็ได้ขายดีแน่บ่ดีแน่กะเออ วันนี้แล้ว จากวันนี้เรียนอยุซ่องดาวเด้ค่ะ พี่น้องขาเตยล่าเสร็จแล้ว เดินทางไปต่อที่อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรราชธานี ขอบคุณเพื่อน เพื่อนแจ็คกี้ แต่สมัยเขาวงการที่แรกก็คือการ์ตูนนี่แหละอีหลีได้พี่น้อง อยู่น้ำกันมาตั้งแต่วงมิตรใหม่ไทยอีสาน ดอกฟ้าเพชรผู้พ่านออดบุญชลินเมตรมงคลชัย อยู่ด้วยกันมาแล้ว เออบันนี้หมูพวก เออกับกับมาอยู่น้ำกันละเอ้ามาไว้ซะอ้าวพระเอกนางเอกมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วนางเอกหนูนา
อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วค่ะแม่
โอ้ยไม่เย็นหรอกลูกมันร้อน มาแล้ว พี่น้องว่า โบนัทวันกับปามี่ลีลดา ใครอายุเยอะกว่ากัน เอาว้าววีนึกว่าเป็นเพื่อนสาวกัน
จริง
แต่ที่ไหนได้เหมือนแม่กับลูกมาก
บูลลี่มากเลย แล้วแล้วหน้าได้ไหมหน้าได้ไหม
เอาไม่ได้ได้ไง อันนี้ไม่ได้ฉีด อันนี้ฉีดเยอะมาก เออ
โค
เออ
มาจัดการแจ็คกี้ โค
นั่งอีกแม่ไม่อยากมวน เอา
หน้าเวทีบ่ปานใดแต่ว่าหลังเวทีเหลือก็แน่กินเรียบ
กินหยัง กินกันเอง
ขายของ
โอ้มาแล้ว
โคไปเรียนใหม่ โคไปเรียนใหม่มานี่
นางเอกโบเธอสวยมากเลยเธอสวย
สวยไหม แล้วแล้ว แล้ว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 แนนมัญญพรล่ะแนนมัญญพรได้ไหม
นางเอกเธอก็สวย
โอเค อายุเท่ากันไหมได้ไหมอายุเท่ากัน
เราได้ขึ้น เราได้ขึ้นโปสเตอร์คู่กันด้วย
มัน
ใช
นะเห็นไหม
มัน่เหมือนย่ากับหลานไง
แจ๊ค
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาไม่เหมือน
ให้กำลังใจหน่อยก็ได้
อุ้ย เหมือนแฝดเลยอ้าวน้องเพชรน้องพลอยหรือเปล่าเนี่ย
ดูไม่จริงใจเลย
จริงใจไหมอ่ะ
จริงใจที่สุด ไม่ใช่
จริงใจเลย
เหมือนแฝดนี่ไม่ใช่เนียนกับโบนะ
เอออะไร
โบกับเพนหนุนนุนนุนนู้นตรงนู้นค่ะ โบกับเพนค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาไม่ได้โฟกัสหน้า
เดี๋ยว
อ้าวค่ะมาเลยโฟกัสกับ เออ
ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้ได้ที่สุดเลย
ได้
เหมือนมาก ว้าว ว้าวว้าวว้าว
มันเพื่อนเหรอ
ฝาแฝดน้องเพชรกับน้องพลอย อันนี้น้องเพนกับน้องโบ อ้าว ไอ้เต้า อุ้ยเหมือนจริงๆพี่โบ จริงๆ
ไอเพนจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหมือนมาก
จริงเหรอ
เหมือนมากเลยยาย
นี่แม่ขอเหรอลูก
ใกล้เคียงนะ
ไปถอดชุดเถอะจริงๆ
ใกล้เคียงอายุก็ใกล้เคียงเยอะ
อายุก็ใกล้เคียง
ไม่แน่นะเพนนภาอาจจะเพิ่งสี่สิบ
เป็นหยังว่าแต่ให้ บักอ้ายเอาให้ก็โอ
เออ
ถามดูเพนเพนอายุเท่าไหร่สี่สิบไหม
เคแล้ว แก้ม อ่ะ
สี่สิบเอ็ด
น่ะสี่สิบ
ให้
สี่สิบเอ็ด
ห้า
ห้าสิบสี่ค่ะ
สี่สิบห้า
โอ้ยหา
แต่โบ
อาดขอบใจหลายๆด้วยลูกเด้อ
แต่โบ
โอ้
นี่ยังล่ะบัดนี้
ยี่สิบห้าพี่โบก็ยี่สิบห้า
ไปซิมเนี่ยซิมเนี่ยโอ้ยขอกินเนี่ย
เลิศเลิศเลิศ ปลาแดกทอดท้องไง
กินแท้